นักมวยไทยเอ้ย รออย่างงี้จะเป็นนักมวยคนอื่นได้ไง
แม้ว่าบัวขาวบัญชาเมฆยอดมวยชาวไทยจะออกมายืนยันเรื่องเชื้อชาติว่าตนเป็นชาวกุยและมีสัญชาติไทย 100% ไม่ได้มีเชื้อสายกัมพูชาอย่างที่ชาวกัมพูชาพยายามยัดเยียดให้มาโดยตลอดเรื่องนี้ส่งผลให้แฟนเพจบัญชาเมฆยิมของบัวขาวโดนชาวเขมรส่งข้อความกระหน่ำตำหนิอย่างไร้เหตุผลกันไม่เลิกอ้างว่าลืมกำพืชบ้างหรือเนรคุณต่อชาวกัมพูชาล่าสุดยังมีการเผยแพร่คลิปจาก TikTok ออกมาเผยแพร่โดยมีชายชาวกัมพูชารายหนึ่งออกมาระบุว่าบัวขาวเป็นชาวกัมพูชาพร้อมเหตุผลที่ไม่ยอมชกกับนักมวยกัมพูชาเพราะไม่อยากชกกับคนชาติเดียวกัน
จริงๆแล้วบัวขาวเป็นคนกัมพูชาแต่เขาไม่ยอมรับบัวขาวไม่เคยต่อยเพราะว่ามันเป็นญาติเดียวกันเรื่องจริงเรื่องจริงเคยได้ยินไหมใบไม้อะมันร่วงจากต้นไหนก็ใบต้นนั่นแหละบัวขาวไม่อยู่ดังอยู่ในไทยมันก็เป็นคนไทยแหละแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกมันก็คล้ายๆกับคนปลอมตัวเข้ามาในไทยแหละพอดังปุ๊บลืมตัวเองว่าตัวตนเองมาจากไหนอะไรมาจากไหนก็ มันหลอกคนอื่นอะหลอกได้แต่หลอกตัวเองอะหลอกไม่ได้ตั้งแต่ไหนตอนไหนแล้วมันไม่เคยสู้กับคนกัมพูชาเพราะว่ามันสายเลือดเดียวกันไง
ขณะที่มีชาวไทยมาคอมเมนต์กันอย่างสนุกสนานอาทิพรุ่งนี้เทปูนครับพี่คอมเมนต์ต่อมาล่าสุดพี่บัวขาวกลายเป็นคนกัมพูชาไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสะกดจิตตัวเองได้สำเร็จถึงขั้นสุดยอดแล้วครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามึงจะเอาพี่บัวขาวกูไปด้วยไม่ได้นะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพักผ่อนเยอะๆพรุ่งนี้มีเทคานคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการศึกษามีผลจริงๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นอกจากปราสาทหินแล้วยังจะเถียงเอาบัวขาวไปเป็นของเขาอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเคลมยันบัวขาวคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าบอกมันไปกินยาด้วยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจริงครับบัวขาวไม่ต่อยกับกัมพูชาเพราะต่อยแล้วไม่ได้เงินชาวไทยก็ได้เข้าไปคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทัศนคติของคนกัมพูชาถึงเชื่อเรื่องที่ไม่มีมูลความจริงอย่างหัวปักหัวปำอาจเป็นได้ว่าทางสื่อของกัมพูชาพยายามปั่นหัวประชาชนของตัวเองและประชาชนกัมพูชาส่วนใหญ่ยังขาดวิจารณญาณในการรับชมข่าวสารของบ้านตัวเองไม่ว่าสื่อกัมพูชาจะออกข่าวอย่างไรก็เชื่อกันหมดบางฝ่ายอาจมองว่าชาวไทยพิมพ์ข้อความบูลลี่ชาวกัมพูชาแต่ทางไทยก็หมดความอดทนเป็นเหมือนกันเนื่องจากพูดความจริงแล้วทางนู้นก็ยังไม่เชื่อมหกรรมการสะกดจิตประชาชนของชาวกัมพูชาจะยังมีเกิดขึ้นอีกมากมายบางครั้งก็สร้างความรำคาญให้กับชาวไทยและบางครั้งก็สร้างดราม่าให้กับชาวไทยจนปวดหัวไม่ว่าชาวไทยจะพยายามอธิบายมูลความจริงไปสักเท่าไหร่ก็เหมือนพูดกับกำแพงเราก็แค่หวังว่าจะมีชาวกัมพูชาที่เข้าใจจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นและพยายามเตือนสติประชาชนของตัวเองหลังจากนี้ก็จะยังมีดราม่าตามมาอีกแน่นอนยังไงเราก็จะติดตามกันต่อไปค่ะ